อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ออกมาทานข้าวกันนะคะ ร้านอาหารอาหรับชื่อว่า Romansiah ก็คือขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องสั่ง สั่งจากตรงนี้ มีเมนูแบบนี้แบบนี้เลย มีเมนูเยอะมากเลยค่ะ อันนี้เป็นเมนูใหม่นะคะ บุคอรี ข้าวบุคอรี ที่นี่ใหญ่มากเลย คือเนี่ย เดินไปก็มีแต่ห้อง แยกห้องแบบนี้นะคะ คือเราสั่งแล้วใช่ไหม เราก็จะเอาใบเสร็จไปให้เจ้าหน้าที่พนักงานนะคะ แล้วก็รอรอในห้องนะคะ แล้วเขาก็จะมาเสิร์ฟถึงห้องแบบนี้เลย นี่เลยค่ะ ใหญ่มากจริงๆค่ะ ห้องที่แบบถ้าสมมติว่าไม่อยากนั่งพื้นนะคะ ก็มีโต๊ะแบบนี้ด้วย ก็คือดูวิวได้ มีวิวข้างนอกนะคะ แล้วก็ส่วนในห้องอื่นๆก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อืม ห้องอื่นๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีห้อง วี ไอ พี ด้วยค่ะ มีหลายสาขามากเลย มีเจดดา แล้วก็มีที่นี่นะคะ ห้อง วี ไอ พี ก็คือใหญ่แบบนี้เลยค่ะ นี่ มีทีวีด้วย นั่นแหละ แอดมินขอเขาเข้ามาดูนะคะ แอดมินไม่ได้เข้ามา วี ไอ พี นะคะ Thank you ห้องอื่นๆก็จะจะขนาดเท่ากันนะคะ ส่วนแอดมินนั่งห้องนี้ค่ะ กับข้าวยังไม่มาพาเดินเที่ยวก่อน อยู่ในห้องกันเล็กๆนะ อันนี้คือถ้าอาหารมาเขาก็จะแบบเข็นรถมาเสิร์ฟนะคะ อันนี้ก็คือห้องเสิร์ฟอาหาร แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแอดมินสั่งอะไรไปบ้าง คนโมโหหิว เมื่อเช้าไม่ได้ทานข้าว ตอนนี้อยู่ในห้องแล้วนะคะ นี่นะคะหน้าคนที่ได้รับวัคซีนมาเมื่อสามวันก่อน อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ สบายดีค่ะ รับวัคซีนเจ็บไหม ไม่เจ็บเลย ลูกชายบอกว่า ฉีดเสร็จแล้วเหรอครับ อัลฮัมดุลิลละห์ ฉีดเสร็จแล้วเหรอ เพราะว่าเหมือนกับคุณหมอ เอ่อ พยาบาลยังไม่ได้ฉีดเลยแบบนี้เลย อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ ที่นี่อยู่ไม่ไกลจากฮารอมนะคะ ขับรถมาประมาณห้านาทีเอง ร้านอาหารใหญ่มากเลยค่ะ มี อันนี้คือแบบโซนครอบครัวนะคะ อาหารมาแล้วนะคะ เรามากินกันนะคะ มีอันนี้สลัดรวม อันนี้สลัดที่มากับข้าว อันนี้เป็นเนื้อนะคะ อันนี้ข้าวบุคอรี แล้วก็อันนี้มีซามโมซ่า ซามโมซ่าห้าอัน เป็นซามโมซ่าเนื้อนะคะ แล้วก็อันนี้กริลรวมถาดเล็ก อัลฮัมดุลิลลาห์อาหารมาแล้ว ลูกสาวชอบกินไก่นะคะ พนักงานนะคะ เป็นคนบังคลาเทศ เขาบอกว่าจะเอาอะไรบอกได้เลย แล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ มีโรตีอีกเนี่ย คงไม่ได้กิน เพราะว่าข้าวก็เยอะแล้วนะคะแอดมินชอบกินซาโมซ่า นี่ เนื้อแบบว่า อ่ะ ให้ดูเนื้อ แบบเนื้อแบบ อืม ละลายในปากได้เลยดูสิ แกะเนื้อให้ดูนะคะ แบบเนื้อเปื่อยมาก มาชาอัลลอฮ์โอ้เขาเอาน้ำมาให้อีกแล้วนะคะ ทุกอย่างนี้ฟรี น้ำฟรีนะคะสามีแอดมินกินมือเลย อันนี้ไม่ใช่อูฐนะคะ เดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวพาไปกินอูฐดีกว่า อันนี้เป็นเนื้อใช่ไหม อันนี้เป็นแพะค่ะ ไม่ใช่เนื้อ เป็นแพะ ไม่ใช่อูฐด้วย มีเนื้ออูฐแต่ไม่ได้ทานนะคะ ไม่ได้สั่ง ครั้งนี้ขอเป็นเนื้อแพะก่อน เพราะว่าเราจะกินหลาย ๆ เมนูในครั้งเดียวไม่ได้นะคะ ต้องเผื่อท้องไว้กินมื้ออื่นบ้าง เดี๋ยวสั่งมาแล้วกินไม่หมด ซาโมซ่าอันเนี้ยสอง สองเหรียญใช่ไหมเอออันหนึ่งสองเหรียญค่ะ อันนี้ ที่นี่อยู่ไม่ไกลจากมัสยิดฮารอมนะคะ ห้านาทีขับรถเองค่ะ เผื่อใครนั่งรถแท็กซี่มาทานได้นะคะ ชื่อร้าน Al Romansiah ค่ะ ราคาเนี่ยหมดเนี่ย หมดนี่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเหรียญ น้ำฟรีค่ะ คิดว่ามานี่ก็กินได้สี่ห้าคนนะร้อยห้าสิบ ถ้าห้าคนตกคนละสามสิบก็โอเคนะคะ เงินไทยก็ประมาณ เอ่อร้อยห้าสิบก็ประมาณพันสองค่ะ โอเค เดี๋ยวแอดมินขอตัวไปทานข้าวก่อนแล้วกันนะ ไปแล้ว อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ